สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะที่ช่อง YouTube นะคะ Panita Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคนค่ะก็มาเจอกันนะคะ หลังจากที่ลงสกินแคร์นะคะใกล้จะเสร็จแล้วทุกคนเหลือเพียงแค่ลงอีกตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ก็จะลงเป็นตัวบาโรมากิเนาะซึ่งเราก็พูดถึงอยู่เป็นประจำอะทุกคนเพราะว่าช่วยในเรื่องของแบบสิวๆได้ดีทุกคน แล้วก็เป็นมาร์คที่ไม่ต้องล้างออก ทุกคน แล้วก็ทำให้ผิวอะมันมีความชุ่มชื้นไม่แห้งนะคะเนาะไม่ได้มีปฏิกิริยาใดๆกับรองพื้นเนาะ นี่ใช้ไปเลย แล้วก็ให้สกินแคร์ต่างๆนะคะเซตเข้าผิวสักแป๊บหนึ่งทุกคนเนาะก่อนที่จะไปลงขั้นตอนต่อไปนะคะ ซึ่งทุกคนจำลิปอันนี้ได้ไหมที่เราเคยรีวิวนะคะ จะบอกว่าใช้ใกล้จะหมดแล้ว แล้วก็เป็นอะไรที่แบบชอบมาก love มาก เดี๋ยวจะไปลอง อีกสีหนึ่งละ จะลองเปลี่ยนเป็นสีอื่นบ้างเขาเป็นลิปที่ขาดไม่ได้เลยทุกคน จะต้องมีพกแบบตลอดติดตัวตลอด แล้วก็เป็นลิปที่ เรียกว่าเป็นลิปที่ให้ความชุ่มชื้น ลิปมาร์กแล้วก็ลิปแบบ เน้นให้ปากมันฟูอยู่เพียงแค่ตัวเดียวที่ใช้ในช่วงนี้ก็คือตัวนี้เลยทุกคนนะคะ การใช้ง่ายมากนี่ <laughs> คือแบบชอบมากเช้าตื่นมาปากแบบอิ่มฟูมากเลยอ่ะ ดี ไม่ว่าจะหนาวแค่ไหนก็เอาอยู่ทุกคนมาร์กไปเยอะเลยนะก่อนนอน โอ้โหดีมากชอบมาก เนื้อมันมีความแบบนุ่มแล้วก็ละมุน ที่สำคัญคือไม่เหนียวนั่นน่ะ ชอบซอฟต์ดี เป็นกลิ่นที่ทาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยน้องสดชื่นดีมากๆ ต่อมาทุกคนจะมาใช้นะคะ ก็คือเซ็ตเข้าผิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ช่วงนี้คือไม่ค่อยได้อัปเดตของในเซเว่นเลย เพราะว่า ด้วยความที่ว่าฝุ่นมันเยอะอะเนาะ ก็เลยอาจจะแบบเฮ้ยไม่ค่อยได้ซื้อสกินแคร์อะไรใดๆมาใช้ ในช่วงนี้เลยนะคะ แล้วก็กันแดดที่ใช้อยู่ในช่วงนี้ก็จะมีเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้เนี่ยเป็นของ mizumi นะคะ ทุกคนค่ะเนาะก็เป็นซองสีชมพู ซึ่งเขาบอกว่าเป็น mizumi นะคะ UV Jelly นะคะ Aqua Fresh นะคะ ผลิตภัณฑ์ป้องกันแสงแดด ซึ่งใช้เราชอบนะ ก็รู้สึกว่าแปลกใหม่ในเนื้อผลิตภัณฑ์ดีนะคะ เป็นเนื้อเจลลี่น้ำนะคะสำหรับตัวนี้เนาะแตกตัวเป็นน้ำ fresh ผิวสบาย ก็คือบอกสบายผิวเนาะแล้ว นี่เนื้อคือดีมาก รีดเลย หมดแล้วทุกคนเป็นกันแดดที่ใช้แบบดีมาก ใช้จนขนาดที่แบบต้องรีด นี่ ประมาณนี้ทาเลย นี่ อันนี้ดีมาก บอกต่อไปซื้อเลยในเซเว่น ราคานะทุกคน ประมาณ 49 บาทประมาณนะ โดยประมาณเนาะ
ของโปรดนะคะที่พลาดไม่เคยได้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นซูชินะคะ ทั้งหมด 11 ชิ้นทุกคนกินคนเดียวนะจ๊ะ จะบอกว่าเป็นอะไรที่ฟินแล้วก็สุดอะทุกคนเนาะ เป็นอะไรที่ชอบกินมากๆนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนาะ เพราะว่าได้ไปกายภาพบำบัดนะคะ อาทิตย์ละครั้งก็เลยได้มีการแบบแวะซื้อนะคะ ต้องกินอาทิตย์ละ1ครั้งทุกคน มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขนะคะเนาะ เป็นประมาณนั้น อันนี้ชิ้นละ10 บาทนะทุกคน
มาอัปเดตกันหน่อยนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะทุกคน ตัวเราเองอ่ะก็ทำเสร็จนะคะ ประมาณ 5 เล่มแล้วทุกคน อันนี้คือวิชาแรกนะ แต่ยังไม่ได้ทำหน้าปกนะ อันนี้ก็คือวิชาแรกที่เสร็จไปแล้ว นี่ ประมาณนี้ น่าจะเกี่ยวกับพวก อุทกภัยอะไรพวกเนี้ยทุกคน แล้วก็อันนี้ วิชาที่2ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เกี่ยวกับหมวดอาหารอะไรเงี้ย แล้วก็วิชาที่3 คือจะบอกว่าทุกคนมันค่อนข้างที่จะเยอะนะ ดูนะ เทอมนี้เป็นอะไรที่แบบหนักหน่วงมาก อันนี้เขียนเองนะทุกคน ประมาณ 50 กว่าแผ่นอะ นะ แล้วก็ตกแต่งด้วยแบบเนี้ย สติกเกอร์ต่างๆ แล้วแต่ว่าจะเป็นแบบลายอะไรใช่ไหม อันนี้ทั้งหมดกี่วิชา 3 วิชาแล้วนะ โอเค ต่อมาอันนี้วิชาที่4 อันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะบางน้อยเพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะเป็นวิชาแรกๆอะทุกคนเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ เขียนเอง ถ้าวิชาไหนน้อยก็จะแบบเป็นประมาณนี้ อย่างที่รู้ๆกันว่าแขนไม่ได้ทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นวิชาแรกๆเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้น้อยมากนะคะ ก็จะเขียนเองอีก เขียนเองเนี่ย น่าจะประมาณ3วิชาได้แล้วทุกคน เนี่ย เป็นประมาณนี้ ก็เหลือแต่ทำหน้าปกนะคะ ทั้งหมดเนี่ย 5 วิชาแล้วเนาะ ซึ่งตอนนี้เราทำเป็นวิชาที่6อยู่จะเป็นเกี่ยวกับนี่ทุกคนวิชานี้ประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะ ตอนนี้ที่กำลังพิมพ์อยู่ในคอมเนาะ ก็โอเคประมาณนี้มาอัปเดตให้ได้รู้กันเนาะว่าเวลาที่เราหายไปอะไรเงี้ย เราทำแบบ อะไรยังไงเนาะ ซึ่งอันนี้ก็ทำเยอะทุกคนไม่ได้น้อยหรอก โอเค ประมาณนี้ค่ะ
อันนี้นะคะก็คือการไปปริ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็คือมาเรียบเรียงใส่เล่มนะคะ ถือว่าเป็นการตัดจบเสร็จนะคะ ทุกวิชาเรียบร้อยค่ะ ไม่ได้ทำนะคะ สมุดแปะรูปกันนานมากๆแล้วนะคะ บวกกับเมมค่อนข้างที่จะเต็มเนาะ ก็เลยนี่ทุกคนไปตัดแปะรูปมา ซึ่งรูปเนี่ยเป็นรูปตั้งแต่เรียนป.6 อะทุกคนค่ะเนาะ ก็เอามาเก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะเนาะ แล้วก็ยังมีรูปอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่เราเนี่ยไปทำการปริ้นมาจากเครื่องปริ้นเนาะเนี่ยเป็นรูปที่เราแบบประสบความสำเร็จนะคะ ในการเรียนอีก1ก้าวนะคะ ทุกคนไม่ใช่ทั้งหมดนะ แต่อีก1ก้าวเนาะเป็นการเรียนได้เกรด .00 นั่นเองนะคะเนาะก็เอามาติดมาแปะกันนะแล้วก็เป็นการรับประกาศนียบัตรกับเพื่อนๆเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะมีกับคุณครูด้วยนะคะที่สอนเนาะจะสำเร็จไปไม่ได้เลยในก้าวเนี้ยถ้าไม่มีครูนะคะที่ดีแล้วก็ใส่ใจอะทุกคนคือเรารู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ภูมิใจมากๆที่สุดเลยนะคะในหมวดของปีที่แล้วเนาะก็จะเป็นเรื่องประมาณนี้นะคะเนาะในเรื่องของการเรียน ตอนนี้สติกเกอร์มันค่อนข้างน้อยนะทุกคนเพราะว่าที่สั่งอะยังไม่มาก็เลยแปะไปประมาณแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเหลือพื้นที่ว่างให้ได้เขียนกันเนาะส่วนนี้ไปเที่ยวน่านนะคะกับเขาใหญ่ข้างบนคือเขาใหญ่ข้างล่างคือน่านแล้วรู้สึกมันเป็นความประทับใจเพราะว่า100รูปอาจจะถ่ายสวยอยู่แค่รูปเดียวนะทุกคนจ๋าก็เลยเอามาติดเก็บเป็นความทรงจำเนาะจริงๆเดี๋ยวมีเยอะกว่านี้นะส่วนอันนี้ก็จะเป็นแม่กำปองนะคะกับน่าน รูปบนเนี่ยจะเป็นถ่ายที่อาโปเดมังนะที่พักที่น่านแล้วข้างล่างก็จะเป็นแม่กำปองนะคะเนาะก็ประมาณนี้นะ
ค่ะมาดูกันนะคะว่ากระเป๋านะคะที่ช่วงนี้เนี่ยตัวไปพกไปเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะซึ่งอันดับแรกเลยก็จะให้ดูตัวกระเป๋าก่อนซึ่งเปลี่ยนกระเป๋าใหม่แล้วนะทุกคนซึ่งสะพายใบนี้ไปซึ่งเรารู้สึกเฮ้ยมันตรง step แล้วก็ตรง concept ที่สุดแต่อันนี้ไม่ได้ซื้อนะทุกคนเป็นของธกส.นะจ๊ะหน้าตาก็เป็นประมาณนี้ซึ่งเรารู้สึกว่ามันโอเคเลยมันเหมาะกับการใส่พวกกระดาษ A4 หรือว่า iPad แต่ตอนนี้คือ iPad ใช้ถ่ายอยู่นะทุกคนต้องขออภัยมาดูกันว่ามีกี่ซิปมี1มี2นะคะแล้วก็มี3ซิปที่3สามารถหิ้วก็ได้หรือสะพายข้างก็ได้เช่นกันเนาะมาเริ่มกันที่ซิปน้อยนิดกระจิตลิดกันก่อนนะคะ ซิปอันน้อยนิดกระจิตลิดเนี่ยอันเนี้ยจะเก็บไว้ใส่ในหมวดของพวกปากกานี่ ประมาณนี้เลยปากกาแล้วก็พวกปากกาแดงปากกาน้ำเงินไม้บรรทัดแล้วก็พวกลิปปิกแบบนี้เนาะ ง่ายๆเลยเราก็มาเปิดกระเป๋าเรื่องเรียนเนี่ยบ่อยมากกว่ากระเป๋าที่พกแบบทุกวันอีกเนาะเพราะว่านั้นก็อาจจะแบบไม่ได้ค่อยเปลี่ยนบ่อยแต่ตอนนี้ก็คือมี plan ว่าใกล้ละใกล้ได้เวลาเปลี่ยนละ อ่ะมาดูกระเป๋าที่3กันมั่งกระเป๋าที่3เนี่ยเขาก็จะมีความแบบกว้างมากหน่อยทุกคน จะมีโทรศัพท์นะคะที่พกไป แล้วก็จะเป็นหนังสือทุกคน บ้านสะสมความเหงากับเรื่องราวที่ไม่มีใครได้ยินอันนี้อ่านไปใกล้จะจบแล้วใกล้ถึงเวลาที่เราจะมาทำบทสรุปของน้องกันแล้วซึ่งอ่านเพลินดีเดี๋ยวไว้มาทำบทสรุปกันนะคะต่อมา จะเป็นแบบนี้เพราะเราพก อันนี้ใช่ไหมเราก็เลยจะต้องมีแต่ก็ยังไม่ได้แปะสักอันหนึ่งทุกคนเพราะเรารู้สึกว่ามันอ่านเพลินดีนี่แล้วก็มีอันนี้พกไป อันสุดท้ายในกระเป๋านี้หรือเปล่าอันสุดท้ายแล้วทุกคนก็จะเป็น planner นะคะ 2025 ทุกคนที่เราแบบมีแล้วเราก็จด plan อันไหนคิดได้ก็จดล่วงหน้าไว้ก่อนอันไหนยังคิดไม่ได้ก็ยังไม่ได้จดนะชอบอันนี้ก็คือเปิดไปละให้ทุกคนได้ดูกันไปแล้วเนาะซึ่ง plan เดือนแรกเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากเลยทุกคน เพราะเรารู้สึกว่ามัน มันเต็มที่กับในเรื่องของเดือนธันวาไปแล้วเนาะมันก็เลยอาจจะมาเชื่องช้ามั่งนี่มกรา ซึ่งจะบอกว่ากุมภาก็ยังคงเชื่องช้าเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าช่วงเนี้ยอย่างที่รู้ว่าตัวปังเองอ่ะเคยพูดไปยังมั้งว่าทำกายภาพบำบัดเนื่องจากว่าเราอ่ะ เขียนหนังสือหรือใช้มือเยอะหรือไงนี่แหละคอมันตึงมันก็เลยมีในเรื่องของเส้นหรือกระดูกนี่แหละสักอย่างหนึ่งก็เลยได้ทำกายภาพบำบัดทั้งหมด5ครั้ง เดือนละ4ครั้งอาทิตย์ละ1ครั้งนะทุกคนซึ่งไปทำกายภาพบำบัดซึ่งช่วงนี้มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ในคลิปอาจจะไม่ได้ลงเท่าไหร่อาจจะไม่ค่อยได้มี detail อะไรเยอะแยะมากมายเนาะเพราะว่าการทำกายภาพบำบัดมันไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้ทุกคนค่ะเพราะเชื่อว่าหลายๆคนที่ทำกายภาพบำบัดเขาก็ต้องการความ private หรือว่าพื้นที่ส่วนตัวใช่ไหม แล้วเขาเขียนชัดเจนเลยว่า ไม่มีการถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็โอเคเราก็เคารพสิทธิ์นะตรงนั้นไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูเนาะแต่ก็มามวยกันอ่ะโอเคมาที่กระเป๋าใหญ่ กระเป๋าใหญ่กว้างมากเลยดูดิทีนี้ใส่ iPad อยู่ในนี้ด้วยนะทุกคนแต่ไปถ่ายคลิปเนาะอันนี้คือวิชา ล่าสุดที่ได้มาแต่เสร็จแล้วทุกคนยังไม่ได้ออกจากกระเป๋ากฎหมายที่คุณรู้คู่โลกออนไลน์นะคะเสร็จไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เป็น หน้าปกตัวเอง <laughs> หน้าปกตัวเองนี่ก็เสร็จแล้วทุกคนจากตอนแรกอะเล่มนิดๆบางๆเลยดูตอนนี้ดิ ไม่บางแล้วเด้อเนี่ยก็คือเขียนแบบเยอะแยะมากมายนะคะเป็นใบความรู้ที่ได้ประกอบการเรียนมาก็โอเคเสร็จแล้วแล้วก็จะเป็นแบบ ใบต่างๆนะคะวิชาต่างๆข้อสอบอะไรเงี้ยนั่นแหละได้ลองมาทำกัน หมดแล้วทุกคนไม่มีอะไรแล้วอ่ะอันนี้จริงจังคือจะบอกว่าหนึ่งกระเป๋าเนี่ยใช้คุ้มมากทุกคนเพราะว่าน้องเนี่ยมีความแบบใหญ่มากทุกคนขาเนาะ แล้วก็ใส่กระดาษได้โดยที่เรารู้สึกเฮ้ยน้องไม่ได้คับไม่ได้แบบมีปัญหาใดๆเลยเนี่ยใส่ planner ไปด้วยที่ต้องใส่ planner เนี่ยเพราะว่าบางทีครูแบบเฮ้ยต้องรู้เวลาส่งงานวันที่เท่าไหร่หรือตารางนัดหมายวันไหนไปเรียนวันไหนอยู่แต่ที่รู้คือวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยคือหยุดไม่ได้ไปนะเพราะว่าเขามีการติวคณิต ติวเข้มม.ต้นซึ่งของเราเป็นอยู่ในหมวดของม.ปลายก็อีกอาทิตย์หนึ่งถึงจะได้ไปเนาะ เนี่ยก็จะพกประมาณนี้เลยแบบว่าเวลารอครูหรือเวลารออะไรที่แบบยังไม่ทันได้เรียนก็จะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านนะคะหรือว่ามีเวลาอย่างเงี้ยก็จะมาทำ planner อะไรประมาณนั้นแหละทุกคนก็ พกประมาณเท่านี้แล้วก็จะมีกระเป๋าจิปาถะอีกหนึ่งใบที่ว่า ใส่พวกตังหรืออะไรแบบเนี้ยเนาะพวก <laughs> ยาหมองไว้สำหรับนะรักษา body ตัวเองเป็นประมาณนี้นะคะก็มาเปิดให้ดูกันโอเคเดี๋ยวคลิปวิดีโอเนี้ยก็คงจะเป็นประมาณนี้มาอัปเดตให้ดูกันเดี๋ยวมีอะไรก็จะมาอัปเดตในคลิปวิดีโอต่อไปใครชอบคลิกไลค์นิดนึงอยากให้ทำคลิปแนวไหนหรือว่าพูดถึงอะไรยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะคะแชร์ไอเดียให้กันนิดนึงช่วงนี้คือหนักหน่วงมากทุกคนอาจจะหนักหน่วงแบบเนี้ยไปถึงช่วง 7-8 มีนา นะทุกคนอาจจะแบบคลิปนานๆมาทีเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือใกล้สอบและสอบวันที่7ที่8มีนา 8 7
8ประมาณ 7-8 มีนานะคะน้องงานส่งวันที่2โอเคก็จะเป็นประมาณนั้นเดี๋ยวช่วงปิดเทอมใหญ่เนี่ยก็อาจจะได้เห็นในโหมดมุมต่างๆมากขึ้นเนาะในเช่นแบบอาจจะมาคลิปบ่อยขึ้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครอยากให้ทำแนวไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามากันนะคะเนาะเพื่อเป็นทางเลือกของปณิตาได้มากยิ่งขึ้นนะคะโอเคทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย